ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการสนับสนุนเข้ามานะครับ ขอบคุณที่คุณยังยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่เป็นสาย support เข้ามานะครับ ขอบคุณที่ผลักดันผมนะครับ ขอบคุณที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณช้างด้วยนะครับสำหรับการเข้ามาเป็นสายเปย์นะครับ การที่คุณเข้ามาเป็นสายเปย์ให้กับผมเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับผมเลยนะครับ ผม รู้สึก happy มากๆ ผมรู้สึกดีมากๆจากการที่คุณเข้ามาเป็นสาย support ให้กับผม คุณเป็นหนึ่งใน ถ้าพูดกันในเชิงหนึ่งตอนนี้คุณคือหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของช่องผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือกิจกรรมหลายๆกิจกรรมจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณนะ การที่คุณยัง support อยู่เท่ากับคุณเป็นสปอนเซอร์ของช่องไปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณช้างมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ BlackDesert นะครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการอัปเดตที่มีความเกี่ยวข้องกับสายเดินเรือนะครับ ซึ่งไอการอัปเดตนี้มันทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถ ที่จะ เทรดเรือได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการอัปเดตเข้ามาแล้วทำให้สายเทรดเรือดู ดีมากยิ่งขึ้น เหมือนง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เขามาอำนวยความสะดวกในหลายๆเรื่องให้นะ หลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของกระดานเทรดนะครับ ที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเทรดได้อย่าง easy นะต้องพูดเลยว่ามัน easy มากๆนะครับ เอาล่ะ ถ้าไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปรับชมเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อคุณเข้ามาในเกมนะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีหลายวิธีที่จะเปิดกระดานเนาะ แต่ผมมักจะใช้การเปิดด้วยแผนที่ใหญ่นะครับ เปิดด้วยแผนที่ใหญ่แล้วก็ตามด้วยการไปที่ข้อมูลแลกเปลี่ยนแบบนี้ เมื่อเรามาที่ข้อมูลแลกเปลี่ยนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหน้าตากระดานมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่มันมีในส่วนของUI เพิ่มเติมนะครับ ที่ผมบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณผู้ชม ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นเนาะ แต่ก่อนเวลาเราใช้งานนะครับ เราก็จะเลือกแค่ระดับถูกไหมว่าเรากำลังจะเทรดอะไร เช่นสมมุติเรามีของระดับ4นะ เรามีของระดับ4เราจะเทรดอะไร อย่างเงี้ยเราก็ดู อ๋อ เรามีของระดับ4เราก็เลือกสีส้ม แล้วก็จะดูว่า อ๋อ เทรดอย่างงี้ เราก็ต้องมานั่งดูใช่ไหมครับว่ามันเทรดไปอะไรต่อ เทรดไปอะไรต่อ เทรดไปอะไรต่อ แล้วไอ้ของระดับ5เนี่ย มันจะเทรดไปไหนต่อ ใช่ไหมฮะ มันจะเทรดไปไหนต่อ อะไรเงี้ย เราก็จะมานั่งดูตรงนี้ ซึ่งนะครับ ทุกครั้งเราก็จะใช้ feeling ประมาณนี้หมด ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน แต่ว่าในปัจจุบันตอนนี้ได้เพิ่มสิ่งหนึ่งขึ้นมานะครับ นั่นคือเรื่องของระดับในส่วนตรงนี้ มันจำแนกระดับให้เราเลยนะ อย่างเช่น คุณอาจจะตั้งเป็นระดับสีขาวอย่างนี้เห็นไหมแล้วคุณเลือกระดับ4ระดับ5นะครับไม่สอดคล้องเห็นไหม ไม่สอดคล้องกัน ผมแนะนำนะครับเวลาเลือกตรงนี้คุณต้องเลือกให้เป็นทุกระดับแบบนี้นะฮะเพื่อที่คุณจะมา เลือกในส่วนของตรงนี้ให้มันง่ายนะนี่ไหมทั่วไป เป็นทั่วไปเป็นระดับ1อย่างเงี้ยระดับ2ระดับ3ระดับ4นะการค้าทั่วไปเหรียญไตกระดำอย่างเงี้ยครับมันจำแนกให้คุณผู้ชมเลย นะมันสามารถจำแนกให้คุณผู้ชมได้เลย มันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับมันแบบแบ่งย่อยหมวดให้คุณผู้ชมเห็นไปเลยนะไออย่างเนี้ยระดับ4ระดับ5ไม่มีเรื่องของเหรียญตามาเกี่ยวเลยครับไม่มีเลยถ้าทุกครั้งสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราเลือกระดับสีส้มคุณผู้ชมครับในระดับสีส้มมันจะรวมทั้งหมด เห็นไหมมันจะรวมทั้งหมดเลยครับไม่ว่าคุณจะแลกอะไรก็ตามดอกไม้โอคิลูอาเหรียญตาอีกาดำใบอะไรเงี้ยบางทีมันทำให้เราพลาดครับ มันทำให้เราพลาดแต่ถ้าเราเลือกเป็นทุกระดับปุ๊บแล้วเราใช้ที่เป็น ระดับ4ระดับ5เราจะเห็นเลยครับว่าอ๋อระดับ4ระดับ5ที่มันแลกได้มีอะไรบ้างชัดเจนมากๆนะง่ายมากๆผมบอกเลย ซึ่งเมื่อมันง่ายได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะ จัดสรร ได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นระดับ1ระดับ2ระดับ3อย่างนี้เห็นไหมมันก็ชัดเจนครับ เพราะว่าระดับ3มันเป็นระดับสีฟ้ากับ ระดับ4ที่เป็นสีทองใช่ไหมสีเหลืองอย่างเงี้ยเวลาคุณเลือกเป็นระดับสีเหลืองเงี้ยครับเห็นไหม มันก็จะ ถามว่าระดับ3ระดับ4การใช้อันเนี้ย ต่างกันไหมเรามาเลือกการค้าทั้งหมดดู เห็นไหม ระดับ3เราเลือกเป็นสีเหลืองนะระดับ4ก็ไปถามระดับ5เหมือนกันเห็นไหมระดับ5ก็ไปถามอันนี้เหมือนกัน คือตอนนี้ มันแบบ มันกระทบ นะครับต้องพูดว่ามันกระทบในหลายๆเรื่องไอการกระทบเนี้ยมันกระทบ ในเรื่องของความน่ารำคาญที่เราจะหาของเนาะมันทำให้เราหาได้ยากนะครับแต่ทีนี้เวลาเราจะเป็นเรื่องของการค้าอย่างเงี้ยนะเราจะเป็นเรื่องของการค้าว่าเฮ้ยอันไหนแลกไอเทมอะไรได้บ้างอันไหนมีอะไรบ้างอย่างเบียร์แลกว่านหางจระเข้อย่างเงี้ย เฮ้ยอ๋อการค้าทุกระดับเลยเห็นไหมการค้าทุกระดับเบียร์แลกว่านหางจระเข้ได้ว่ะ รูปทิวทัศน์แลกผลไม้อุดมสมบูรณ์ได้ว่ะมันทำให้เราเห็นได้ชัดขึ้นครับ ผมมองว่าไอ้ระบบนี้ดีมากๆเลยนะทำให้เราสามารถจำแนกแล้วก็เห็นอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เนาะรวมถึงนะครับรวมถึงระดับพวกที่เป็นระดับ1ระดับ2อย่างเงี้ยนะครับระดับ1ระดับ2ทั่วไปไม่นับเนาะระดับ1ระดับ2พวกนี้สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าตอนนี้โหนดไหนนะที่สามารถแลกของได้แบบระดับ3เงี้ยมี3อันขึ้นไปไม่ใช่ระดับ3สิพูดผิดมีแบบ3อันขึ้นไปเช่นเอา1ไปแลก3อย่างนี้เห็นไหม เกาะอาริตะนะครับ เกาะอาริตะเอาสะเก็ดไหโบราณไปแลกเป็นเหรียญทองปราสาทคอนได้3เหรียญดีไหม ไม่ต้องมานั่งหาเองครับว่าอันไหนแลกได้เท่าไหร่ อันนี้คือดีมากเลย หรือจะเอาแบบเอ้ย3เหรียญไม่มีว่ะอย่างเงี้ย อย่างระดับ2 2ไป3เนี่ยอุ้ย3เหรียญไม่มีเอาแบบ2มีไหม2มีนะครับ2มีเอ้ยมีอันที่ไหนบ้างมีตรงนี้นะเกาะแองจี้นะหนามหอยเม่นนะแลกได้2อันอย่างนี้ก็คุ้มค่าหน่อย แล้ว1อันน่ะแลกดีไหมนะครับ1อันมีแลกไหมก็มีนะพวกพี่เป็น1อันแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยแนะนำให้แลกกันใช่ไหมนอกเสียจากว่าคุณไม่มีจริงๆคุณต้องใช้จริงๆนะครับก็ค่อยไปแลกมาแต่ถ้าเกิดคุณมีอยู่แล้วมีของอยู่แล้วเขาก็จะนิยมไปแลกที่เป็นแบบ2อัน3อันขึ้นไปเพื่อ ลด เขาเรียกอะไรนะเพื่อความคุ้มค่านะครับ1แลก2 1แลก3คุ้มกว่าไหมใช่ไหม ยังไงก็คุ้มกว่านะครับตรงนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะในส่วนของตรงนี้อันนี้ดีมากๆเลย ผมพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยว่าอันนี้ดีมากนะครับหรือคุณจะใช้เป็นการค้าทั้งหมดก็ได้แต่ว่า มัน จะพูดไงดีอ่ะ มันไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่อ่ะนะครับคุณมาติ๊กตรงเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรเลยเห็นไหมนี่ดูเห็นไหม ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับถามว่ามันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะมันมีการเปลี่ยนแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเนาะสู้คุณ เคาะลงไปดีกว่านะครับเคาะลงไปดีกว่าว่าเฮ้ยระดับ2เนี่ยเราเอาเท่าไหร่นะระดับเขต1มีไหมพวกนี้นะเห็นไหม เห็นไหมโอเค ตรงนี้ก็คือเป็นระบบที่ ดีมากๆนะครับต้องพูดว่ามันเป็นระบบที่ดีมากๆทีนี้ ระบบ อีกหนึ่งระบบที่ส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจดีนะสมมุติว่าคุณอยู่อย่างตัวละครผมอยู่แถวเวเลียใช่ไหมครับผมอยากจะรู้ว่าเอ้ยตอนเนี้ยในละแวกของผมอะที่ใกล้ที่สุดอะเกาะที่ใกล้ที่สุดสำหรับผมคือเกาะไหนผมกดตรงนี้ครับจัดเรียงตำแหน่ง เขาจะบอกเลยครับว่าเกาะที่ใกล้ที่สุดผมคือตรงไหนแล้วเราอะกำลังจะไปแลกอะไรได้บ้าง นี่เกาะรูวาโนนะครับใกล้ที่สุดเห็นไหม เขาก็จะเป็นระบบที่แนะนำว่าเฮ้ยเกาะรูวาโนใกล้เรานะให้เราไปแลกเกาะรูวาโนนะสมมุติว่าคุณอยู่ตรง อิริยานะครับคุณอยู่อิริยาคุณกดปุ๊บขึ้นมามันอาจจะค้นหาแล้วก็บอกว่าเกาะที่ใกล้ที่สุดคือเกาะ ภูจาราแต่ว่าเกาะภูจาราไม่มีใช่ไหมมันก็จะไม่ขึ้นมันก็จะหายไป มันก็จะเป็นเกาะออสตาแทนอย่างเงี้ยนะครับออสตาก็จะบอกว่าอ๋อต้องเอาเปลือกภูเสฉวนมานะเอากองสมุนไพรที่หายากมานะอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันทำอันเนี้ยถามว่าอันเนี้ยทำมาเพื่ออะไรนะครับมันทำมาเพื่อให้คุณผู้ชมสามารถจำแนก หรือ ค้นหาเกาะในละแวกตัวเอง ได้ดีมากยิ่งขึ้น นะได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วทำให้ตัวเองสามารถเตรียมของได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยผมอ๋อเราถ้าเราใช้เมล็ดถั่วเนาะ ประมาณ 1,000 เม็ดนะครับเราสามารถแลกสะเก็ดไหโบราณได้นะ หรือเอ้ยเรามีหินดำป้องกันไหมถ้าเรามีหินดำป้องกันนะครับ10อันเราแลกห่อเมล็ดดอกโลอาได้นะที่เกาะ เบรูวานะครับคือ มันไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบ อย่างเงี้ย อ๋ออันนี้คืออะไรวะอ๋อแล้วก็เลื่อนไปดู อ๋อ อ๋ออย่างเงี้ยนึกออกไหมมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างเงี้ยครับมันทำให้เราสามารถที่จะเลือกจากตรงนี้ได้เลยถามว่าแล้วอ้าวทำไมเราไม่ทำระดับสีขาวไปล่ะเนาะสมมติคำถามเกิดขึ้นทำไมเราไม่เป็นระดับสีขาวไป ที่เราไม่เลือกระดับสีขาวนะครับเพราะว่า อย่างสมมุติถ้าเป็นระดับสีเขียวเงี้ยปุ๊บ เวลาเราเลือก เราไม่ได้ค้นหาตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราเลือกเป็นระดับสีขาวปุ๊บบางทีมันไม่ได้บอกว่าเกาะลูวาโน่นะครับมันบอกเป็นที่อื่นเป็นที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่ง เราก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยเราใกล้เกาะลูวาโน่นี่หว่าเกาะลูวาโน่เนี่ยคืออันไหนวะอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันจะ feel ประมาณเนี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยทำมา ถามว่า ประโยชน์ 100% ไหมก็ตอบกลางๆแล้วกันครับว่ามันก็ดีนะมันก็ดี แต่อีกระบบหนึ่งที่ผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับนั่นคือระบบของการที่เวลาเราอยากได้ไอเทมอะไรเราไม่ต้องมานั่ง search แล้วครับจากนี้เราแค่คลิกเข้าไปก็สามารถเดินทางไปสู่หน้าที่สามารถซื้อไอเทมนั้นๆได้แล้วนะอย่างรูปภาพทิวทัศน์อย่างเงี้ยครับคลิกไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหม คลิกไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณคลิกไปที่อนิเมนิโคนแท้ นะปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะเข้ามาหน้าตลาดซื้อขายทันที นะมันวิ่งเข้ามาหน้าตลาดซื้อขายทันทีซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถซื้อขายไอเทมได้ทันทีเลยชึบ ดูนะปั๊บเห็นไหม หินน้ำเกราะป้องกัน นะครับหินน้ำเกราะป้องกันนี่ดูโอ้โหจองกันเป็น พันเลยนะนี่มันทำให้เราเนี่ยสามารถมาซื้อของได้ทันทีนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่า พวกที่เป็นของไอเทมที่เกี่ยวข้องกับการเทรดเรือนะครับส่วนใหญ่มักหมดเสมอนะส่วนใหญ่มักหมดเสมอนะครับอันนี้ขนนกบาวเหลือ 3,000 อย่างนี้นะก็สามารถมาแลกได้นะสามารถมาแลกได้ก็ซื้อมานี่นะครับขนนก300นะใช้6ครั้งนะครับใช้6ครั้งก็6คูณ3เข้าไปก็ 1,800 ใช่ไหม 1,800 นี่มีอยู่ 3,200 ก็ซื้อมาได้เลยครับซื้อมาได้เลย 1,800 แล้วก็เดี๋ยวขนไปขายนะขนไปแลกนะครับขนของไปแลกก็ เท่านี้เองครับนี่มาสั่งซื้อมา 1,000 เห็นไหมง่ายไหม นี่อ่ะ เท่าไหร่นะ1,800ใช่ไหม500100 700 800 300อ่ะเติมมาอีก300นี่เนี่ยครับแค่นี้เองถึงเวลาเราก็ขน แล้วก็มาเอาเข้าตัว นะแล้วก็ขน ปุ๊บ easy ไหม easy มากๆเปิดไม้เก่าแก่อย่างนี้นะครับคุณสามารถกดได้แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปเนาะของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเทรดเรือส่วนใหญ่จะหมดนะครับส่วนใหญ่จะหมดจะไม่ค่อยมีขายซึ่งคุณก็ต้องไปหาเองไปสต็อกของไว้เองไปนู่นนี่นั่นเอาเองนะตัวในส่วนของตรงนี้นะครับก็วันนี้เท่านี้นะครับเรามาแนะนำคร่าวๆในส่วนของระบบ ตรงนี้นะที่เฮ้ยมันน่าสนใจดีนะครับมันน่าสนใจดีสำหรับใครที่เป็นสายเทรดเรือหรือใครที่กำลังมาสายเทรดเรือระบบตรงนี้เอื้อประโยชน์ช่วยคุณได้เยอะมากๆนะครับหรือจะเอาเหรียญไตกาดำอย่างนี้ก็สามารถจำแนกไว้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเกาะไหนแลกเหรียญไตกาดำได้ที่ไหนแลกเหรียญไตกาดำได้ได้ราคาเท่าไหร่ได้อะไรยังไงนะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเดินทางในการ เดินทางไปเทรดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆหนึ่งระบบเลยนะครับที่ถูกอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะโอเคครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามารับชมนะไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ bye bye จ้าบ๊ายบาย